สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดกับคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ หัวใจจะพองโต หัวใจจะเบิกบานหรือเปล่า เราไปฟังกันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญก็ขอให้มีพลังงานดีๆ ขอให้ได้รับพลังงานดีๆในวันนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ขอดูสักหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะใบแรกขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะคะ ช่อมะกอกที่งดงามนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือเรื่องของความสำเร็จและชัยชนะนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพยายาม คุณตั้งใจ คุณทุ่มเทเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ คุณก็กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ มีใครอยู่ในธาตุไฟไหมคะ เมษสิงห์ธนู อีกใบนะคะ ดีงามมาก ดีงามพระรามเก้าที่สุดเลย คือ The Sun นะคะ สัญลักษณ์ความสำเร็จอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไรคะ ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองความสว่างไสว หรือแม้แต่ความคิดในด้านดีๆ ความคิดในด้านบวกๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ บางท่านเนี่ยเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกำลังให้การศึกษาเรื่องนี้อยู่นะคะ ใครที่แบบมีโอกาสไปลงทะเบียนเรียนออนไลน์ หรือใครที่กำลังเหมือนกับหาข้อมูลศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีงามมากๆเลยนะคะ Three of Wands นะคะ ข่าวดีที่รอคอยกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ เนี่ยอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนนะคะ คุณเองเนี่ยจะได้รับข่าวดีหนึ่งเลยในเรื่องของการงาน ถ้าเราไปสอบแข่งขัน หรืออยู่ในช่วงที่เขารอเขาเรียกเรานะคะ เหมือนเรามีชื่อนะคะที่เขาขึ้นบัญชีเอาไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่รอการติดต่อสื่อสารจากคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันในเร็ววันด้วยค่ะ ไพ่เก้าถ้วยกับ The Star ขึ้นมานะคะ ใครที่สุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้จะเริ่มแข็งแรงขึ้น เข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณฮอตแล้วก็ popular มากๆเลยนะคะ เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาให้ความสนใจเข้ามาชอบนะคะ บางคนอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ บางคนอาจจะเจอชาวต่างชาตินะคะ ก็เข้ามาแนวอุปถัมภ์เข้ามาดูแลเข้ามา support สนับสนุนให้กำลังใจคุณนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเราอยากจะแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวไปหาความรู้เพิ่มเติมก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยสามารถนำความรู้ที่คุณไปศึกษาหาข้อมูลมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างงดงามเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เลื่อนมาเจอใบเตยคลิปนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือความสำเร็จความสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกๆประการเลยค่ะ พิมพ์ สิบเก้า สิบเก้า นะคะ รับพลังงานดีๆ ขอให้เพื่อนๆ